สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมพี่ออการน้องแกนจากช่อง GG Time Channel นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาย้ายบอนสีขึ้นไปข้างบนกันนะครับ เพราะว่าเราเตรียมตู้บอนเนี่ยไว้หนึ่งตู้ตู้ใหญ่ข้างบนนะครับ เพราะว่า3ตู้ข้างล่างเนี่ยมันเต็มหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มย้ายกันเลยนะครับ
มันสวยมากสวยมากๆเลยครับ มันทำกังเลยมายาขึ้นไปข้างบนเลยแล้วเราก็จะลงร่อนแล้วเนาะแล้วก็จะทำพ่อเราก็จะทำกังเลยเนาะ
เดี๋ยวเราจะพาดูตู้บอนสีคร่าวๆก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ ใส่ กระถางใส่น้ำเนี่ยว่าข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาบอนสีเนี่ยมา ไว้ข้างในนี้นะคะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในเนาะ นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางเข้านะครับ พอเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นกระบะสีดำๆแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่น้ำเข้าไปข้างในนะครับพอให้มันสูงๆเนี่ย แล้วก็เอาบอนสีเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะเป็นการที่ เราเนี่ย ไม่ต้องมารดน้ำปล่อยนะคะ เพราะว่าตรงในนี้เนี่ยมันจะมีน้ำแล้วมันก็จะดูดน้ำจากตรงนี้ไปเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวบอนสีต้นแรกก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ก็เป็นต้นนี้นะครับ ตรงต้นนี้เนี่ยจะมีดอกแล้วนะครับ แต่เราจะไม่ไปจับมันเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาต้นต่อๆไปขึ้นมากันเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ มาแล้วนะคะ ต้นที่สองนะครับ ชื่อว่านางไหมนะครับ นี่นะครับ ชื่ออยู่นี่ นี่นะครับ นางไหม นี่นะครับ นางไหม ต้นนี้เลยนะครับ มาจากต้นนี้เนาะ เราก็จะเสียบกลับเข้าไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูต้นต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่างเราเนี่ยเรามาดูกันว่าน้องแกนทำอะไรกันนะครับ แกนทำอะไร
แกนดูเหมียว
มีลูกแมวด้วยนะคะ ลูกแมวจากไหนก็ไม่รู้เนาะ
ก็อย่าไปจับ
3 ตัวนะครับ
อากะอย่าไปจับมังนะ
เดี๋ยวเราไปดูบอนสีกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมารออยู่ข้างในนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างในก็ จะขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ก็ สูงมากเลยนะครับ ผมยังแตะไม่ถึงเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ยืดตัวนิดหน่อยนะครับ ถึงจะถึงเนาะ ตอนนี้น่ะก็ขึ้นมาอีกหลายต้นเลยนะครับ นี่นะครับ
พ่อมานี่หน่อย
ข้างในก็จะมีต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เดี๋ยวเรายังไม่เข้าไปนะครับ ทั้งหมดนี่มีต้นอะไรบ้างครับ
มีนางไหม มีพญาฟ้ารั่วนะคะ เมื่อกี้นี้นี่นางไหมนี่ต้นนี้นางไหมเหมือนกัน
นี่นะครับ อันนี้นางไหมนะครับ มี2ต้นเนาะ
นางไหมอยู่ด้วยกัน
อยู่ในกระถางเดียวกันนะครับ ตอนนี้เนี่ย คือ
ภรรยาฟ้ารั่ว
พญาฟ้ารั่วนะครับ นี่นะครับ
อันนี้หนุมานออกศึก
อันนี้หนุมาน ออกศึก
ครับเยอะต้องอะไรอ่ะพ่อ ต้องอะไรอ่ะ แม่ยังไม่หมดเลยอะไรอ่ะ แม่ทำเลย
โอ้ยทำไมจะได้มุดขนาดนั้นล่ะลูก
พ่อหกน้ำอ่ะ
กัดเอ้ย
อันนี้คือฮองเฮานะครับ
จะไม่มีทางออกแล้วเนี่ย
ได้ชั้นเดียวนี่เหรอมั้ง
ต้นมันสูง อันนี้มนต์สวรรค์
อันนี้มนต์สวรรค์นะครับ นี่นะครับมนต์สวรรค์
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปรอต้นต่อไปกันเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ จับดู จับเบาๆนะครับ นี่นะครับ ไก่ตัวงาม
พ่อไปเอาต้นต่อไป
นี่นะครับ
รออยู่ข้างบนรออยู่ข้างบนไม่พอขึ้นมา
นี่นะครับ แล้วก็จะติดไว้อย่างนี้นะครับ ให้เราเห็นแบบนี้นะ ก็ต้นค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ ก็ ทั้ง3ต้นเลยนะครับ ขนาดก็ใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ ก็ นี่น่าจะใหญ่แบบใหญ่สุดๆนะครับ ใหญ่สุดๆว่าน่าจะต้นเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องบอนสีเท่าไหร่นะครับ ก็ นี่น่าจะเป็นต้นขนาดกลางไม่ก็ใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็รอต้นต่อไปกันเลยนะตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหงสุวรรณนะครับ3ต้นนี้นะครับ นี่นะครับ3ต้นนี้นะครับ จะเป็นหงสุวรรณเนาะ นี่นะครับ
แม่ก็รัก
ตรงนี้เนี่ยก็ จะเป็น
ไม่หนูดื้อ
นางละเวงนะครับ2ต้นนี้นะครับ เป็นนางละเวงเนาะนี่ นี่นะครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ในตู้นี้นะครับ ก็จะเป็นพันไม้แรนะครับ
ในบ้าน
rare item นะครับ
ลงยังไงเนี่ย
แรงแรงแรง
ดึงลงยังไงอ่ะ
บางส่วนก็จะไม่ rare นะครับ
ดึงลง
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น rare นะครับ
นะ ถ้าเห็นไหมแต่ก็ไม่เข้ามานะสบายด้วย
เดี๋ยวเรารอ แม่เขาจัดก่อนนะครับ
ตู้บนนี้จะเป็นตู้ราคาแพงนะคะ อยากได้ต้นไม้สวยๆทำไมก็ซื้อกับแม่เลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยบอนสีก็เต็มตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็กำลังเติมน้ำนะคะ เติมน้ำใส่กระถางแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนี่ เราจะเติมน้ำใส่อย่างนี้นะคะ เพื่อให้ต้นบอนสีเนี่ยมันดูดน้ำขึ้นไปนะครับ เราก็จะไม่ต้องมารดน้ำบ่อยเนาะเราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เต็มตู้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็
ออกมาเลยนะครับ
สำหรับวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดตู้บอนสี อีกนะครับ เราจะ มาอีกแค่ตู้2ตู้น่าจะ ได้นะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย